สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทางช่อง YouTube นะครับ วันที่ของวันที่ 15 นะครับ เดือนกรกฎานะครับ 2566 นะครับ วันที่ 15 นะครับ วันเสาร์ยามเย็นๆนะครับ ก็พามาชมนะครับ Power นะครับ ในตำนานนะครับ AUS นะครับ AUS นะครับของ UD นะครับ Audio นะครับ 2,400 วัตต์วัตต์แท้นะครับ ขับนะครับ ขับ 11 นะครับ ขับ 18 นะครับ ข้างละ 3 นะครับ ถึงข้างละ 4 นะครับ ถ้าเป็นดอกโครงปั๊มโครงอะไรได้สบายนะครับ ถ้าเป็น 15 นะครับ ได้ข้างละ 3 ถึง 4 นะครับ ได้สบายนะครับ ขับกลางนะครับ วัตต์แท้นะครับ 2,400 วัตต์นะครับ เครื่องวัตต์แท้นะครับกำลังแท้ๆเลยนะครับ AUS นะครับ 2,400 วัตต์นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เป็น AUS นะครับ 15 ข้างละ 4 นะครับ 12 ข้างละ 4 นะครับ สบายสบายนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ มาดูนะครับ หลัง power นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณเข้าก็จะเป็น jack phone นะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็น jack phone นะครับ สัญญาณออกก็จะเป็น speakon นะครับผมตัวนี้ก็ไฟพ่วงนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับของ AUS นะครับ 2,400 วัตต์นะครับ ของแท้นะครับ วัตต์แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับนี่ครับ หม้อแปลงก็ ข้าวต้มมัดนะครับเนี่ยครับ แน่นๆนะครับ ข้างในนะครับนี่ครับ เครื่องแท้นะครับ แถวภาคกลางรู้แน่นอนนะครับ แถวภาคกลางรู้นะครับว่าแรงนะครับ ยิ่งร้อนยิ่งแรงนะครับ ตัวนี้ข้าวต้มมัดนะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์นะครับ1 2 3นะครับ 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12ตัว24 48ตัวนะครับ48ตัวนะครับ ฝั่งละ48นะครับ ทั้งหมดอยู่12 24 48นะครับ คาบาก็6ตัวนะครับ หม้อแปลงก็2ลูกนะครับข้าวต้มมัดนะครับข้าวต้มมัดนะครับ ก็เป็นข้าวต้มมัดนะครับหม้อแปลงนะครับข้าวต้มมัดนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม mute นะครับ ข้างหน้าปุ่ม mute นะครับ ซ้ายขวานะครับ18ข้างละ3ได้สบายนะครับ18ข้างละ3ได้สบายนะครับ เดี๋ยวมา ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ AUS นะครับ อยู่ภาคกลางนะครับ 2,400 วัตต์นะครับ 0837398945 นะครับ 0837398945 นะครับ รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็ มาแลกตีเทิร์นได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับผม เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ รับแรงตีเธอกันได้ทุกตัวนะครับ เล่นงานเครื่องไฟก็ได้นะครับ ดนตรีก็ได้นะครับของ AUS นะครับเนี่ย 2,400 วัตต์นะครับ ซื้อใหม่ก็ประมาณ 20,000 นะครับ ปลายๆนะครับ แบรนด์นี้จะสูงนิดนึงนะครับ แต่เกรดแกเกรดของแท้ทั้งหมดนะครับ วัตต์แท้ด้วยนะครับ วัตต์แท้ด้วยนะครับ เครื่องนี้นะครับก็ 10,000 บาทนะครับ 10,000 บาทนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับขับกลางเพราะๆนะครับ ตัวนี้นะครับของ AUS นะครับ 2,400 วัตต์นะครับ 18 ข้างละ 3 นะครับ ได้สบายๆนะครับ เสียงกลางข้างละ 4 ได้สบายนะครับของ AUS นะครับ ราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ วัตต์แท้แน่นอนนะครับ ของใหม่อยู่ประมาณ 28,000 กว่าบาทนะครับ เกือบ 30,000 นะครับ ของหายากนะครับ แถวภาคกลางนะครับ แบรนด์นี้นะครับ แรงๆนะครับ ไฟนะครับ ปกตินะครับ ครับ เบสนะครับเบสนะครับ2ดอกนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับเบสนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลางนะครับนะครับนะครับ นะครับกำลังเรือนะครับเนี่ยมิกเนี่ยไม่ได้เร่งนะครับนะครับ นะครับ แรงๆนะครับ แรงๆนะครับเรือนะครับ แรงๆนะครับ18นะครับข้างละ3ได้สบายนะครับมือหนึ่งก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับอยู่ประมาณ 28,000 29,000นะครับตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเสียงดีนะครับวัตต์แท้นะครับวัตต์แท้ 1,200 2,400 วัตต์นะครับวัตต์แท้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ